โรคมีอยู่2ชนิด 1. โรคทางกาย 2. โรคทางจิต การยกตนข่มท่าน ซึ่งแสดงออกมาเป็นการเชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของตน แล้วเที่ยวยกตนข่มท่านให้อาย หรือการชอบตัดสินคนอื่นอย่างเสียหาย การยกตนข่มท่านดังกล่าวมานี้ ท่านถือว่าเป็นโรคทางจิตวิญญาณชนิดหนึ่ง อันตรายของโรคยกตนข่มท่านคืออะไร ท่านพุทธทาสภิกขุ วินิจฉัยไว้ว่า มองคนอื่นเลว การทะนงตัว มองเห็นผู้อื่นว่าโง่ หรือเลว เร็วเกินไป จะนำมาซึ่งความสูญเสียอย่างใหญ่หลวง โดยไม่รู้สึกตัว สูญเสียญาติผู้หวังดี ผู้ร่วมงานที่จงรักภักดี กระทั่งครูบาอาจารย์ที่อาจช่วยได้จริง โรคยกตนข่มท่านจะขึ้นสมอง โดยไม่รู้สึกตัว ในที่สุดก็หามิตรสักคนหนึ่งก็ไม่ได้ คมธรรมประจำวันนี้ก็คือ คนที่ชอบยกตนข่มท่าน ก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่มีหอกอยู่ที่ปาก พวกเขาจะไร้ซึ่งมิตรแท้ แต่จะมากด้วยศัตรูที่ถาวร